ดีค่ะพบกับช่องเทยบ้านทุ่งนะคะมื้อนี้สิพามาเบิ่งน้องแนนซี่เนาะจ้ายกยอ
สวัสดีค่ะ
ยกยอปลานะคะ เป็นอะไรลูกได้กี่ตัวรอบนี้เอาดิจักโตลูกปลาหยัง
สองตัว สามตัว ปลากระเดือดปะ
ปลากระเดิดปลาขาว เป็นได้รู้ได้จักโลแล้วมื้อนี้หากะมาบ่
ก็มาวันหนึ่งนี่ละ
สิยกเบิ่งให้ลูกโอ้โอ้
เห็นแล้วบอก
อายะวาง2โลนี่แหละ
นี่เลย
ปลาอีหยังเนาะได้หลายปลารดปลานะเนาะ
ปลารดปลาสะแงง
เบิ่งพี่น้องมาลกมารุ้นเนาะมารุ้นกันหลังน้ำลดเนาะจ้ะเนาะมันมีปลาเนาะค่ะเนาะอันนี้ปลาก็สิมาตามป่านี่แหละบ่นักเท่าบ่ลูกนะ
หนักอยู่นะ มันแป่นแล้วนะนี่
บ่
มันติดเต็มเบิด
ยกลูกยกเบิ่งเนาะลุ้นลุ้นลุ้นถึกบ่รอบนี้เป็นยังไง
รอบนี้ได้หนึ่งตัวปลาเข็งปลาหมอ
4-5มื้อก่อนว่าโคบๆมันบ่ได้ถ่ายลงผู้เจ้าก็อยากยอเนาะบ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่ง
อีกสักหน่อยกระดาษมันสิถือมันจะถือ
แม่ก็เริ่มถึกแล้วค่ำมาก็สลุมมืดแล้วก็บ่อยากนั่นแหละมัวแต่ถ่ายเดี๋ยวสิบ่ได้ฮอดปลาเดี๋ยวดอกถ่ายให้อันขอให้ได้คลิป ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามดูลุ้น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 คือดังแก๊กแล้วลูกจังได้รอบนี้
เอาได้
บ่ถือเนาะ
ปลาข่าก็คือ
มาเลยค่ะ มาลุ้นอีกจักบาท มีไหมมีไหม
ลุ้นก่อนนะ เปล่าหรอก
ปลาอายกล้องบ่ฮะ
บัดเมื่อกี้ก็คือโคบอยู่
<laughs> ยกยอมันหมานะคะ น้องแนนซี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
จ้า
ถ่ายให้ FC เบิ่งเลยเด้อ น้องแนนซี่มายกเองนะคะวันนี้นะ จะว่าปิ่งครบแม่ลูก
ปีงอยู่ที่ไหน
มันจับรอบหนึ่งแล้ว ปิ่งหลายขึ้นอย่างนี้น้องเนี่ย
ฝั่งนี้มีนะ
เป็นอะไรรอบนี้
รอบนี้ก็ ถืออยู่
กี่ตัว
สองตัว
ปลาอย่าง
ปลากระเดอกับปลาขาว
เพชรปลาแดกเนาะ ปลากระเดิดปลากระดีนี่นะ
หึงยังเห็นตัวนึงหึงยังเธอก็มาสองสาม
รุ่นยกยอนะคะ บ่มีรอบนี้สองเส้นบ่
จ้าสองเส้น
ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปรุ่นอีกด่างหนึ่งเนาะจ้ะ
ขาดนะ
ค่ะมาลุ้นกันอียกยอนะคะ ด่างนี้เนาะจ้ะ เป็นอะไรเนาะ ตามนะแม่ ไม่ถูกรอบนี้
อ่า เงียบ
บรรยากาศดีบ้างในป่า ถ้านี่บ่ค่อยมีป่าบอนไปเลยเนาะ
แม่นนะ
ถ้าคุณปูเปะปูแปะ
บ่เป็นตามาอีน้องเองว่าเนาะ
มือสุดท้ายแล้วนี่
นี่สุดท้ายหาห้วยอื่นเลยนี่
ลงกำไปทาง
น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามนั่นนะเฮ้ย ปิดมันบ่รู้เลยเนี่ยนะน้องเว้ย
บ่ดึกบ่ดักเลยเนาะอะไรสักป่าอย่างแม่ อ่ะรอบไปละ
หารอดและตัวนี้น้อยมันก็สิฆ่าเส้นห้าก็ยังรอด
<laughs>
เราอะ
แม่นค่ะ
พูด ก็สันติว่าเอาแต่ลูกเส้นเดียวไม่ยกบอลน่ะนะ บ่พอเขากิน
มาลุ้นนะพี่น้องเนาะมาลุ้นอีกบาทนี้มันบ่ค่อยถือแล้ว
แต่ว่าป่ามันยากกินน้ำน่ะนะเว้ยน้ำบ่ไหล
จ้า นั่น
นั่นน่ะรอดเบิดนั่นน่ะ น้อยก็น้อยไปแล้ว
ปลาหรือคนอะนะ
ป่าได้เสียง คนบ่ คนยังน้ำบ่
บ่เนี่ย เสียเอือเอือ
ป่าได้เองวะสิ หรือว่าอีแน่นวะ แน่แล้วกูค้านเลยที่สุด หัวเป็นที่สั่งเฮ้ยเขาว่าหัว ไม่ก็เบิ่งเอาแหละ อันนั้นรอดไปเมื่อได้อีหน่อย
อันเด้
อันน่ะ น้อยเลย น้อยจนการยกแล้วนี่
<laughs>
มันน้อยพูดเลยเนาะ
โอ้ยเนาะกว่านี้ก็บ่เป็นตากินละ อ่ะพอดีงามซะนี่ พอดีมก
นั่นละที่ไปมกเพื่อน ญาติจะมาแต่อุดร อย่ากินป่าแต่สิบ่ได้ป่ามันกินซ้ำ ญาติมางานศพนะ
อืม <coughs>
ญาติใส่หมกเมื่อแล้ว
เอานะเอาน้ำนางแนนหั่นนะ พี่น้องขอ โยอีกบาทนี้ก็สิไปย่อยเด้อขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันมาถ่ายเบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะจ้าอันมันบ่ค่อยถูกเนาะจ้า ปลา นั่น
รอดเบิด
ปลามันจะตัวน้อย ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อจ้าสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ